เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา ในวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางวัดปุรณาวาสเขตทวีวัฒนากรุงเทพ ได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ข้าพระพุทธเจ้า นายสดแดงเกียรติอธิบดีกรมการศาสนา ในนามของพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ขอประกาศราชพิธีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสามพรรษา ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมกันในที่นี้ ล้วนมีจิตโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชทานปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระราชกุศลกรณียกิจ ด้วยพระราชฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจ ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมา เนื่องในวาระอันเป็นสุภมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระราชกุศล โดยการอุปสมบทพระภิกษุ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและขอถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจผลบุญแห่งพวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้กระทำไว้ พร้อมทั้งอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธและอุบัติวันตรายทั้งปวง ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจ ขอทุกสิ่งจงสำเร็จดังพระฤทัยปรารถนา เป็นมิ่งขวัญของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตามอิทัตถิติการเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
การบรรพชาในครั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานไตรจีวรถวายพระอุปชาในพิธี รวมจำนวน แปดสิบสี่ ไตร สำหรับการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ มีเยาวชนและประชาชนเข้าร่วมบรรพชาสามเณร โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสุธรรมานุศาสตร์ คุณธมุโม เจ้าคณะเขตทวีวัฒนา เจ้าอาวาสวัดปุรณาวาส ให้ความอนุเคราะห์ในการดำเนินงาน นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตทวีวัฒนา หอภาพยนตร์ กระทรวงวัฒนธรรม หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดถึงสาธุชนทุกท่าน ซึ่งทางบริษัท เอส เค เอส ได้เป็นเจ้าภาพพิธีปลงผมและถวายภัตตาหารเพลแด่สามเณรและพระภิกษุสงฆ์จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า รูป ในพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท เอส เค เอส Engineering and Service จำกัด